โฉมงามแห่งยอดดอย ด้วงกว่างซางเหนือ หรือด้วงกว่างห้าเขา Yellow Five Horn Beetle มีชื่อวิทยาศาสตร์ว่า Eupatorus gracilicornis เป็นด้วงปีกแข็งชนิดหนึ่ง ที่มีรูปร่างสง่างาม ถือได้ว่าเป็นโฉมงามแห่งยอดดอยเลยก็ว่าได้ กว่างซางมักออกบินในช่วงต้นเดือนกันยายนของทุกปี ตัวผู้มีเขาที่ส่วนหัวยาวตั้งขึ้น และโค้งมาทางด้านหลังเล็กน้อย สันหลังอกปล้องแรกมีสีดำ มีเขาอีกสองคู่อยู่ที่ด้านข้างทั้งสองด้าน ส่วนปีกนั้นมีสีน้ำตาลอ่อนปนเหลือง ยกเว้นเส้นสีดำที่อยู่ตรงกลางปีกและขอบด้านนอก ส่วนตัวเมียไม่มีเขาและมีสีคล้ายกับตัวผู้ อาศัยอยู่ในป่าดิบชื้นพบมากที่ดอยแถวเชียงใหม่ เชียงรายมีแถวเวียงป่าเป้า กว่างห้าเขามีนิสัยดุ หลังจากผสมพันธุ์เสร็จต้องแยกตัวเมียออกทันที ไม่งั้นตัวเมียอาจจะโดนตัวผู้ใช้เขาแทงเสียชีวิตได้ ส่วนมากผู้คนจะนิยมชื่นชมความสวยงามของมัน ไม่ค่อยจะนำไปขึ้นสังเวียนเหมือนกว่างซง